รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ วันนี้เราก็ยังคงนำสาระดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเดตเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นสาระน่ารู้เพราะว่าในช่วงนี้ต้องถือว่าเป็นการส่งท้ายปลายปีแล้วด้วยนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดตัวโครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหารส่งเสริมไทยเป็นศูนย์กลางอาหารระดับโลกมอบหมายกระทรวงอุตสาหกรรมพัฒนาอาหารถิ่นยกระดับศูนย์นวัตกรรมอาหารชุมชนชู1หมู่บ้าน1เชฟอาหารไทยเดินหน้าสร้างอาชีพให้คนไทยกว่า 75,000 ตำแหน่งเพิ่มรายได้กว่า 3.5 พันล้านบาท
การฝึกอบรมตามโครงการ OFOS นะครับ1ครอบครัว1 Soft Power ทางด้านอาหาร นี่คือนโยบายสำคัญของรัฐบาล ฝึกอบรม Upskill Reskill ทักษะสูงให้กับคนไทยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ตามเป้าหมายคือเราจะต้องอบรมให้ได้ครบทุกหมู่บ้านนะครับ1หมู่บ้านก็จะมีการอบรมอย่างน้อยมี1เชฟอาหารไทย เพื่อที่จะสามารถส่งเชฟอาหารไทยเหล่านี้ออกไปอยู่ทั่วโลก ก็จะกลายเป็นทูตวัฒนธรรมทางด้านอาหารไทยไปประจำในร้านอาหารไทย ซึ่งเราจะมีแผนการในการที่จะเปิดร้านอาหารไทยให้ครบประมาณ 100,000 ร้านในปี 2570 นะครับ
โดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้บูรณาการความร่วมมือภาคีเครือข่ายเพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยก้าวไกลสู่ระดับสากลสนับสนุนการส่งออกสินค้าอาหารไทยให้มากยิ่งขึ้น Bangkok Illumination Festival ในทีมหมูเด้งบุกกรุงเริ่มเด้งแล้วใน 9 แลนด์มาร์คทั่วกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 มีนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมมือกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครสร้างปรากฏการณ์แสงสีสุดอลังการขยายช่วงเวลาการท่องเที่ยวในช่วงกลางคืนออกแบบเส้นทางประดับไฟ Illumination ในจุดแลนด์มาร์คสำคัญสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงปลายปีเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความสุขความประทับใจคาดสร้างรายได้หมุนเวียน 1,196 ล้านบาทผู้สนใจเข้าร่วมงานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรม 2024 Amazing Thailand Culture and Arts Festival การแข่งขันเต้นรำของกลุ่มคณะนักท่องเที่ยว Active Senior จากคุนหมิงสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสเฉลิมฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนหวังใช้การเต้นรำซึ่งเป็นศิลปะอีกแขนงเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมาส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันเพื่อกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวจีนมาประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเราก็พยายามหากลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ เพื่อให้เดินทางเข้ามาประเทศไทยแล้วก็มาใช้จ่ายเงินในประเทศไทยมากขึ้นนะคะซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยว ตอนนี้เนี่ยที่กำลังเป็นที่นิยมสำหรับคนจีนที่มีอายุสูงเนี่ยก็คือกิจกรรมในการมาเต้น วันนี้ก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการใช้จ่าย แล้วก็มีเวลาเดินทาง เชื่อได้ว่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่สำคัญในอนาคต
เอ้ย ชีวิตวันวันพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ย ไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจ คำต่อไป สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว .com
กระทรวงพาณิชย์เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยร่วมช็อปสินค้าราคาพิเศษในแคมเปญพาณิชย์ลดราคา New Year Mega Sale 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ถึง 31 มกราคม 2568 รวมผู้ประกอบการร้านสะดวกซื้อแพลตฟอร์มออนไลน์ชั้นนำลดราคาสินค้ากว่า 40,000 รายการสูงสุด 80% ครอบคลุมทั้งอาหารและเครื่องดื่มของใช้ประจำวันเครื่องใช้ไฟฟ้าของตกแต่งบ้านยาและเวชภัณฑ์สินค้าบริการหลากหลายเพื่อช่วยลดค่าครองชีพและสร้างความสุขให้ประชาชนทั่วประเทศพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน
ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะครับ ก็อยากให้ประชาชนทุกคนมีความสุขนะครับ ก็ได้ช็อปจับจ่ายใช้สอยสินค้าในราคาถูก จะมีสินค้ากว่า 40,000 ชนิดนะครับกระทรวงพาณิชย์เองเราก็อันนี้เป็นของขวัญอันที่เราส่งให้กับประชาชนในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็อยากให้ไปช่วยช้อปปิ้งกันในช่วงภาวะเศรษฐกิจนี้ก็แนวโน้มเศรษฐกิจเราก็จะกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เชื่อว่าประชาชนก็จะมีความสุขขึ้นเรื่อยๆ ความสุขของประชาชนนี่มีความสำคัญมากสำหรับกระทรวงพาณิชย์นะ
กระทรวงสาธารณสุขเปิดบ้านกรมอนามัยเปิดใจ low carb ไม่ low cal ห่างไกล NCD ขับเคลื่อนนโยบายให้คนไทยห่างไกล NCD ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากกว่า 14 ล้านคน โดยเฉพาะโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแนะเทคนิคเพิ่มกิจกรรมทางกายเพิ่มการเผาผลาญรักษาความยืดหยุ่นของหลอดเลือดลดเลี่ยงการทานอาหารโซเดียมสูงเน้นให้ทานผักสดสีเขียวผลไม้สดหลากสีรวมทั้งจัดการความเครียดนั่งสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายก็สามารถลดความดันโลหิตได้เพื่อสุขภาพที่ดี
เราต้องขับเคลื่อนแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนที่ตั้งว่าประชาชนเนี่ยมีพฤติกรรมและมีนิสัยการกินมากเกินไปกินหวานกินเค็มกินมันนะครับแล้วก็ไม่ออกกำลังกายมันเรารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจและป้องกันตัวเองคิดให้ได้ว่าเป็นภาระให้กับตัวเองว่าตัวเองต้องป่วยเหมือนฆ่าตัวเองเป็นภาระกับคนอยู่ข้างกายคนที่เรารักเป็นภาระให้ประเทศชาตินะครับถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันเชื่อว่า NCD จะต้องลดอย่างแน่นอนในประเทศไทยครับ
เพื่อเป็นการรับสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เชิญชวนพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจเดินทางร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองไผ่ตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 กราบสักการะ5มงคลสถานภายในวัดหนองไผ่พระพุทธรูปปางปรินิพพานประดิษฐานในพระอุโบสถมหาอุดกราบขอพรพระพุทธสิทธัตถะสักยวงศ์ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระศิวลีและพระภากุละซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศพม่ากราบหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวหลวงปู่สายครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานอรัญญวาสีณเจดีย์ปทุมบุรพาจารย์ปิดทองรูปหล่อหลวงปู่สังวานอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณบุรีณบนดบกลางน้ำบูชาครูหลวงพ่อสุวัฒน์สุวัฒโน อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่ผู้ดำริสร้างมงคลสถานณพิพิธภัณฑ์สุวัฒโนอนุสรณ์พร้อมกันนี้เชิญชวนกุลบุตรร่วมอุปสมบทหมู่ฉลองพระอุโบสถหลังใหม่หากท่านใดสนใจเจริญจิตภาวนาสามารถร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมตลอดงาน9วัน9คืนเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนอกจากนี้ยังสามารถเที่ยวชมในจุดต่างๆซึ่งตกแต่งสถานที่ให้นักท่องเที่ยวได้บันทึกภาพความประทับใจที่ซ่อนปริศนาธรรมให้ข้อคิดการดำเนินชีวิตอีกด้วย ดินเนอร์สุดหรูดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร 088-190-8889
คุณผู้ชมคะเหลือเวลาอีกแค่ประมาณอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะคะ ที่เราจะได้การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะไปเดินทางรับสิริมงคลกันที่ไหนเนี่ยยังไงก็ถ้าหากว่ายังไม่มีแผนนะคะ ก็สามารถติดตามรับชมกับรายการของเราไปได้นะคะ เราจะได้นำพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรับสิริมงคลด้วยกัน วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเดิม 6 นาฬิกาเป็นต้นไปกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางททบ 5 สวัสดีค่ะ